พักกลางวันไม่ไปกินข้าวเหรอ ทำไมยังทำงานล่วงเวลาอยู่ คุณจี้ คุณเดินไม่มีเสียงเหรอ แจ้งให้ทุกคนรู้ บริษัทไม่อนุญาตให้ทำงานล่วงเวลา เวลาพักกลางวันต้องกินข้าวและพักผ่อนให้ดี ต่อไปถ้าใครทำงานล่วงเวลาอีกต้องถูกลงโทษ นอกจากนี้ไปที่โรงแรมย่าหยวนสั่งอาหารกลางวัน สั่งไปที่โต๊ะทำงานของชูชู ครับ ทั้งรักภรรยา ทั้งดูแลขนาดเนี้ย ครั้งนี้คุณจี้ลงหมดตัวเลยนะ ตอนนี้ประกาศแป๊บหนึ่งกฎระเบียบใหม่ของบริษัท เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของพนักงานในช่วงบ่าย ไม่อนุญาตให้พนักงานทำงานล่วงเวลาในเวลาพักกลางวัน ฝ่าฝืนจะถูกปรับห้าร้อยมีกฎแบบนี้ด้วยเหรอ แต่เสียงเนี้ยทำไมคุ้นๆงี้นะ ช่างเถอะ ค่อยทำตอนบ่าย กินอะไรดีนะ มาม่าดีกว่า ประหยัดเงิน คุณเจียงฉูฉูใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ คุณคือ นี่ครับอาหารของคุณ เชิญทานให้อร่อยนะครับ